สวัสดีนะครับผมก็ส่องบ่าวอีสานพี่น้อง พี่หน่อยพี่ต้องย่างขึ้นพี่พี่นายเบิ้งแม่เบิ้งแม่น้ำโขง
ครับ เข้าไปเบิ่งน้ำโขงกันปะ
เอฟซีหูจักหลายเลยพี่น้องแม่หน่อยเนาะครับผม เอาให้เพื่อนไหม มีลายเส้นอีหลาบ่ เอาอันมีลายเส้นอีหลาบ่มีบ่ คือว่าให้เพื่อนโหลดมีลายเส้นอีหลา
นี่ก็ถ่ายแคบไปหน่อยแล้วแม่เนาะ
แม่หน่อยถ่ายรูปน้ำเด็กครับ
โอ้พี่น้อง
แม่หน่อยถ่ายรูปได้ครับ
เอฟซีหูจักหลายเนาะครับผมแม่หน่อย อีหยังเตยคือกัน เตย
ขอถ่ายรูปน้ำได้ครับ อยู่ในบ่ครับ
คนหลายพี่น้อง แต่งตัวอยู่ครับเดี๋ยวอีหลาสิเช็คเศร้าครับ กำลังแต่งตัวกัน จังได้สิเช็คเศร้าครับ
ปะ ใช่เลยค่ะ
เต้ยอยู่นี่ท้ายอยู่นี่ได้ปะ ไปพี่น้องไปหน่อยสวัสดีครับผม
จ้า
แม่นหยัง ก็เรียวเบิ่งกันแท้สตรอเบอรี่เคลือบ ในอันเมืองคำ
เนี่ย เมียงค่ำ
อันใบชะคู่ฮ้อน
เมียงค่ำ คือไอ้นั่นน่ะคือแหนมเนือง
อ่าที่แม่หน่อยซื้อไปไหมที่ไปห่อเอง
เสียบแบบนี้
แม่นอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นคำไว้แล้ว
แม่น เป็นทีละคำ
บ่แม่น
ไม่ละสิบบาทจ้ะ
เด้แนวเพิ่นได้
ได้มามาเอาไปอาหารเสริมให้บ่าวอีสานอย่างจอย
โอ้โห
โทษปะนางยา
จาก
ไปใส่บ่ได้ดอกเพราะมัน ขอบคุณหลายๆค่ะ จับได้บ่
แรงทอด โอ้คนหล่นออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะครับผมเนาะเพราะว่าสถานที่มันยาว
หน้าเวทีเพิ่น มันเป็น โอ้พอมีโบสถ์แล้วมันก็เลยเวทีมันก็ได้ตั้ง
อ่า ปีก่อนๆอ่า ละอาลาแล้วว่าหันเข้าอันศาลาบ่ครับตอนเสียงมันสะท้อนครับเป็นเทิงเวทีนักร้อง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 จะบ่ค่อยได้ยินบ่
แล้วอาจารย์วันอัดเสียงเต็มที่เลย
แม่นครับผม
เราจะไป
ฟังฟังพุ่นละหลายคือกัน
แม่หน่อยกล้าลงบ่อ๋อ อ่าต้องเบิ่งก่อนแม่หน่อยกล้าย่างลงบ่
มันเลิกไหน
เลิกคัก
เออ เฮ้ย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  ไม่เป็นไรมีราวจับ
ต้องเบิ่งว่าแม่หน่อยจะกล้าย่างลงบ่
มีราวจับ ถ้าจ่าบอกว่าไม่เป็นไร
สูงคือหยังพุ่นอ่ะ
แต่แต่ปีนั้นเขาว่านมากนะแข่งเรือน้ำกับน้ำมาหลายเนาะก็บ่เป็นตาย้าน แต่มันก็ไม่น่ากลัวนะบันไดมันสูงก็พวก
ยอมลงไปได้ไหม
นั่งยางทั้งนั้นได้
ย่างไปได้ครับ
ยางจับเล่า แล้วมาจับทั้งนี้ได้ ทั้งนี้บ่ได้มันเหี่ยว
ดูงานการไหม
ไปเด้อบ่ลงไปนำเด้อ
ไปแสนก็บ่ลง มาถ่าย
ครับผมเนาะแม่หน่อย ครับประวัน
ว่ามันยางไปทางนั้นได้
ตอนทางหุ่นคนเต็มแล้วครับเต็มหน้าบันไดแล้ว
อันทีมงานของอิงตัวนี้
แม่นครับผมครับ
บ่ได้เมืองแล้วเฮาอะ
<laughs>
เอาก็บ่หันหน้ามานี่มันบ่ได้
มันบ่ได้ครับเวทีมันยาวกว่า
อย่าลงไปอย่าลงไป น้ำทามันบ่เป็นตา
อื้อหือพี่น้อง สูงคัก
ลงไปเมืองน้ำ
แม่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เพิ่น
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง แม่หน่อยกลับขึ้นมาแล้ว <laughs> หายใจให้ทันเด้อคือว่าติ
ลอยขา ใช่
โอ้ยพี่น้องมึงดู เอฟ ซี แฟนคลับจำได้นะครับผมเนาะ <laughs>
ขอบคุณหลายครับ
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
อ้าวเลยก็ยังทายน้ำ
มามาเดี๋ยวผมให้แม่เรา
มามามาเข้ามา
แม่เรา ขายขายยังบาท
เลยเอา
ยัง
ถ่ายเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้ซื้อของมาท่าน
ยัง เป่าต่อบ่ได้เป่าเงี้ยวบ่ได้
ไปกินกันไปเขาจะไปยังกับเขาไปอย่างหนาว
เวทีตัด
อยู่ในลูก หนึ่ง สาวเลยตัวหน่อยดิ นี่แค่ตัวหน่อย ไปบ้านหนองบัว
<laughs> ผู้ใหญ่จะบ่าวอีสานเหรอครับ
อันอยู่ในอยู่ในอันโทรทัศน์คือจังว่าตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ก็เนี่ย
<laughs> ครับ
ตัวน้อย
ครับ <laughs> ใจถอดมันเต้ย ถอดมัน
แม่น
อะไรครับ
แม่นแต่มันไกลอยู่
รถขามได้บ่
รถต้องไปน้ำสัน แลนน้ำซ้อยไปเลยไม่หน่อยหอด
โอ้ยหายใจบ่อิ่ม
<laughs> ก็จะผมก็จะเป็นผมมาลงไปแล้วตัวผมมาลงไปรอบแรกแล้ว
นอกใจมันเป็นวิว
แม่นใจมันเป็นวิววิวก็เลยมาลงไป
อันแม่หน่อยไปเบิ่งผาอีหยังก่อนผาหม้ออีแดงน่ะ ที่ว่าเฮาย่างไปมันสิมีบ่อนกั้นอยู่ในตรงข้างข้างอัน
ใจวิวเลย
แนมลงไปแบบ ใจเต้นตุ๊บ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 อยู่เป็นลม
ครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้นะครับผมนะพบกันในคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีสวัสดีครับผม